สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ อี ยู อาร์ ค่ะนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ อี ยู อาร์ กราฟวันที่ สาม นะคะมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ะสำหรับนะคะแท่งนี้ต้องบอกว่าแท่ง day นี้จบเขียวนะแต่เขียวสั้นกว่าแดงค่ะนะคะหมายความว่าอะไรยังมีแรง sell อยู่นะคะกราฟอาจจะขึ้นไปแล้วก็ถ้าขึ้นไม่ได้นะคะกราฟอาจจะม้วนลงเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ เอช สี่ กันค่ะจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับ เอช สี่ ก็คือมา area ที่เป็นต้านเดิมนะคะเดี๋ยวไปดู เอช หนึ่ง กันค่ะสำหรับ เอช หนึ่ง ก็คือตรงจุดนี้จะถือว่าเป็นต้านนะคะเป็นต้านจุดหนึ่ง นะคะเป็นต้านจุดหนึ่งและก็มีกลุ่มแท่งนะคะตอนนี้กำลังสร้างกลุ่มแท่งอยู่นะคะและถ้ากราฟนะคะ ขึ้นไม่ได้ กราฟจะลงนะคะแต่ว่ากราฟจะสู้กันราคาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะคือกราฟก็อาจจะแบบว่าสู้กันอยู่ราคานี้จนกว่านะคะจนกว่าตลาดนะคะยุโรปหรืออเมริกาบอกว่าไม่ขึ้นแล้วจะลงนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากแท่ง day นั้นมีปริมาณแรง buy ก็จริงแต่ก็ยังมีแรง sell อยู่นะคะกราฟก็จะมีโอกาสดันราคาลงมาข้างล่างค่ะนะคะสำหรับ อี ยู อาร์ นี่จะดูไม่ยากดูไม่ยากเนื่องจากลักษณะ เอช สี่ คือเป็นนะคะเป็นสร้างต้านเรียบร้อยหลุดลงมาเรียบร้อยนะคะและตอนนี้ก็คือกำลังพาร์ทนะคะพาร์ทลงมานะคะบอกว่าตรงนี้คือ area ที่เป็นโซนแนวรับนะคะโซนแนวรับจะเป็นข้างล่างโซนนี้นะดังนั้นก็นะคะสำหรับใครที่ชอบ อี ยู อาร์ นะคะก็น่าสนใจแต่ต้องรออ่านแท่งเทียนก่อนนะรอกราฟก่อนซึ่งตอนนี้ก็จะมีแรง buy ขึ้นไปตาม day ก่อนนะคะกราฟจะมีแรง buy ขึ้นไปตาม day ก่อนซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าหลุดต้านนี้จะมาต้านนี้หรือเปล่าต้องดูดีๆนะต้องอ่านแท่งเทียนประกอบนะคะสำหรับตรงนี้ต้องดูดีๆจริงๆสำหรับ อี ยู อาร์ ถ้าสมมติว่ายืนเหนือได้ก็อาจจะขึ้นต่อแต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นต้านอีกจุดหนึ่งแล้วก็นะคะมีโอกาสดันราคาลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งต้องอ่านแท่งเทียนประกอบนะคะเมื่อหาแนวรับแนวต้านได้แล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแบ่งปันไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะจริงๆว่าจะไม่ส่งมานะวันนี้นะคะ นะคะเห็นใจคนที่มาตามเพจนะทุกคนนะคะยังไงก็ขอให้ได้กำไรแล้วกันนะคะสำหรับคู่เงินจริงๆก็แพมก็วิเคราะห์ให้เฉยๆนะไม่ได้เทรดจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักวิธีการทำกำไรแล้วก็สำหรับใครที่มาตามเพจนะคะก็สามารถนะคะเอาเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ทำกำไรได้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ